มนุษย์ที่อ่อนแอ ให้เรา มอบพลังนี้ให้กับพวกเจ้า อีกไม่นาน เจ้าจะมิอาจ ต้านทานพลังอันน่าเหลือเชื่อนี่ได้
นี่ ตื่นได้แล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ออกมาจากหลุมหนึ่งก็โผล่มาอีกหลุมหนึ่งงั้นเหรอ
อยากจะบอกหน่อยไหมว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่
นายเป็นคนอเมริกันงั้นเหรอ อะไรทำให้นายมาติดแหงกอยู่ในส่วนนี้ของโลกได้ล่ะโอ๊ยเอ้ย ใจเย็น งั้นนายเป็นใครล่ะ
ผมลีออน มาตามหาน้องสาวคนนี้ เคยเห็นบ้างไหม
งั้นนายก็คงเป็นตำรวจหรือไอ้เทือกนั้นสินะ เหรอไม่เห็นเหมือนเลย
งั้นมั้ง
โอเค ให้ฉันเดานะ เธอเป็นลูกสาวประธานาธิบดี
เดาเก่งดีดิ อธิบายอะไรหน่อยไหม
พลังจิตนะ ใครว่าล้อเล่นนะเพื่อน <laughs> ฉันเคยได้ยินชาวบ้านพูดบางอย่างเกี่ยวกับลูกสาวประธานาธิบดีในโบสถ์นั่นนะ
แล้วนี่นายเป็นใครเนี่ย
ฉันรูอิสเซรา เคยเป็นตำรวจในมาริก ตอนนี้ก็เป็นแค่ผู้ชายทำดีแต่คนเมินที่ต้องผันตัวเป็นคนเจ้าชู้คนหนึ่ง
ไงเป็นงั้นเนี่ย
ฮะตำรวจ ต่อชีวิตไปแขวนบนเส้นได้ แต่ไม่มีคนเห็นค่ากับสิ่งที่ทำเลย การเป็นฮีโร่ไม่ใช่เรื่องดีอย่างที่เคยเป็นอีกต่อไปแล้ว
เคยเป็นตำรวจเหมือนกัน แต่ก็ได้แค่วันเดียวเนี่ย
ฉันคิดว่าตัวเองแย่แล้วนะ
ผมเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์ในแรคคูนซิตี้ตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปประจำการเนี่ย
เหตุการณ์ที่ไวรัสระบาดใช่ไหม ฉันว่าฉันเคยเห็นตัวอย่างของไวรัสอยู่ในห้องของฝ่ายวิจัยนะ
โอ้ เอาแล้วไง
ทำอะไรสักอย่างสิคุณตำรวจ
ช่วยกันคิดสิ นี่
โอเค อือหือ
ลีออนเนี่ยขอโทษที่ไม่ได้ติดต่อไปก่อนหน้านี้เนี่ยแต่เหมือนจะมีปัญหานิดหน่อย
นายไม่เป็นไรใช่ไหม
สบาย แล้วยังมีชาวบ้านอีกคนโดนจับมาด้วยอีกแถมยังบอกอีกด้วยว่าแอชลีย์อาจจะอยู่สักที่ในโบสถ์
แล้วตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง
เขาเผ่นหนีไปแล้ว
แล้วมีที่อยู่ที่แน่นอนของโบสถ์นั่นไหม
ไม่เลยแต่ดูแล้วน่าจะมีเส้นทางลับที่พาไปที่โบสถ์ได้อยู่เนี่ยผมจะรีบกลับไปที่หมู่บ้านเดี๋ยวนี้เลย
โอเคแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับสู่เกม Resident Evil 4 part ที่ 2 กันแล้ว ดูเหมือนว่าเราจะถูกจับมานะจาก part ที่แล้ว แล้วก็ทำไมเสียงเกมมันดังเหลือเกินนี่ chapter 2 เสียงโคตรดังเลยฮะ ผมต้องตั้งค่าอะไรหรือเปล่านี่ หรือมันเกิดอะไรขึ้น ไม่มีเสียงให้ปรับฮะ ขออภัยด้วย ไม่มีว่ะ โอเคคงต้องไปตัดต่อเอาเอง อ้าว
มานี่หน่อยเจ้าคนเมือง
<laughs> สวัสดีครับคุณพ่อค้าโคตรคิดถึงเลย เอาล่ะ กระสุนไรเฟิล สมุนไพร โอเค ว้าว คุ้มกันแน่นหนาเลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปซื้อของก่อน เอาละพ่อค้า มีอะไรมาขายอะ
มีบางสิ่งที่นายอาจสนใจนะ
ไหนขอดูหน่อย
อาวุธที่เที่ยงตรงส่งคนสู่ความตายเจ้าคนเมือง
โอเค เอา
มีอะไรจะปล่อยล่ะ
ละปล่อยมุกครับ อันดับแรก มีมุกมาปล่อย
<laughs> ขอบคุณ
สไปแนล
ตามนี้ใช่ไหมเจ้า
ขายหมดเลย
<laughs> ขอบคุณ
โอเค ทีนี้
รับอะไรดีล่ะตามนี้ใช่ไหมเจ้าคน
ใช่เลย
ขอบคุณ
กระเป๋าต้องซื้อ เอาล่ะ ต่อไปก็ แผนที่หมู่บ้าน
ตามนี้ใช่ไหมเจ้าคนมือ
เอามาด้วยเลยกัน
<laughs> ขอบคุณ
เราต้องแวะแน่นอนนะ ถ้ามันมีแผนที่ให้
รับอะไรดีล่ะครับ
โอเค TP
ตามนี้ใช่ไหมเจ้า
อ๋อฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวจัดกระเป๋าแป๊บสักครู่ ย้ายไข่มาไว้นี่ โอเค กระสุนย้ายมาไว้ตรงนี้ TMP มาไว้ข้างๆปืนพก เอาล่ะต่อไปก็สมุนไพรย้ายมา ไว้ตรงนี้ กด page up page down โอเคเพื่อเป็นการหมุน
<laughs> ขอบคุณ
ต่อไปก็ไรเฟิล
ตามนี้ใช่ไหม
โอเค ยาวอยู่ฮะกระบอกนี้ ต่อไปก็
ขอบคุณ
กล้อง
ตามนี้ใช่ไหม
โอเค
ขอบคุณ
มีอะไรอีกไหมเอ่ย เอาล่ะต้องอัปเกรดนะ
รับอะไรดีล่ะครับ
ปืนพก มา
ตามนี้ใช่ไหมเจ้าคนมือ
ความแรง
<laughs> ขอบคุณ
1.2 โอเค ลูกซองอัพไม่ได้ตังค์ไม่พอ ตังค์ไม่พอ โอเคได้ประมาณนี้ ขอบคุณนะ เอาล่ะผสม เยี่ยม โอเคลุยได้ ไป เดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่นะถ้ามีโอกาส เอาละมาหยิบไรเฟิลขึ้นมา ไหนดูซิ อ๋อ เซตหนึ่ง เซตสอง อ๋อไม่ตาย โผล่มา โอเค reload อ๋อไม่นะมันมาแล้ว อ่าฮะ เอาล่ะ ไหนดูซิโบนัสมีไหม อ๋อโดน โผล่มา โผล่มาโผล่มาโผล่มา รออยู่ มาสิ reload แป๊บทางนั้น กระสุนหมดแล้ว reload ไม่ได้ ไม่เป็นไร อ่าฮะ drop ของไหมไม่ drop อยู่ไหนอีกไหมเอ่ย ไม่มีแล้วเหรอ เอาละ ฮะ หนึ่งนัดสุดท้ายเท่านั้น โดนเต็มๆเอาละมา เพียมาเลย เอาไปกิน ทีนี้ก็ระเบิด เยี่ยม โอเคหายทั้งฝูง หวัดดี อย่าขว้างของ เอาไปกิน โอเค เอาไปกิน ระเบิด เอาไปกิน ไปฮะ โอเคปืนพกมา เอ้ย ขอปาดหน่อย โอเค เอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย ลูกเตะพิฆาต ไปไกลๆ เอาไปกิน ไปไกลๆ เอาไปกินรีโหลด คิดแป๊บ ลูกซอง มา โอเค ไปต่อฮะ เจอชิ้นส่วน โอเค เอาละปืนพกมา อ่าฮะย้ายตำแหน่ง เอาไปกิน Reload อ่ะไปไกลๆมาขอปาหน่อย โอเค เดี๋ยวสิในนี้มีของไหม สมุนไพรเหลือง เอาไปกิน โอเคลูกซอง ไปไกลๆ โอเค ปาดปาด เรียบร้อย reload โอเค ไหนดูซิในนี้มีของไหม ไม่อะกระสุนลูกซอง ไม่โดน เฮ้ มาขอปาหน่อย โอเคเรียบร้อย ไหนดูซิ เจอแล้วชิ้นส่วนที่สอง เอาละ ไป เปิดประตูกัน แถวนี้มี ของไหมไม่มี เปิดไม่ออกดูเหมือนจะต้องเอาอะไรบางอย่างมาใส่ โอเคไม่ยาก เรียบร้อยฮะ เปิดประตู Reload ต่อไปก็ใส่ด้วย reload โอเค เอาล่ะ เดี๋ยวย้ายของแป๊บ โอเคผสมแบบ ประมาณนี้ ไปต่อได้ฮะ ไปปืนพกดีกว่าปืนพก หน้ากากทองคำโอเคเดี๋ยวมาเอานะจ๊ะ เดี๋ยวหาทางไปเอาก่อนตอนนี้ เปิดประตู
บักคนบาน
สวัสดี โอเคมาสไน เรียบร้อย รีโหลด เก็บของ โอเคไป
ไป
เอาเฮ้ย โอเคระเบิดระเบิดมีแต่ระเบิดไฟ เอาวะ
จับมันแม่
ลบ โอเค เปิดพก มา เยี่ยม เคลียร์ ว่าแต่ทำไมเพลงยังไม่หมดอ๋อยังเหลืออยู่ โอเคก็ว่าละทำไมเพลงไม่ดับ ตายสิเว้ย เคลียร์ยัง ยังไม่เคลียร์ กระสุนปืนพก ไงครับไปไกลๆ เอาละมา เรียบร้อย ได้มาละหน้ากาก เฮ้ มีของอีกไหม เก็บแล้วหน้ากากโอเค สมุนไพรเขียว
ไปจับมันแม่
อะไรฮะ รีโหลด โอเคกระสุนยังเต็มอยู่ เอาละ สมบัติอยู่ใกล้ๆฮะ ด้านล่างนี้เหรอ กระสุนปืนพก เฮ้ยเก็บปลาได้ ไหนเซ มีเงินมีระเบิด ปลาใหญ่ มาเอายังไม่ตาย ตายใช่ไหม เวรกรรมพื้นที่ไม่พอขายได้เท่าไหร่วะเนี่ยปลาไซส์เนี้ย โอ้โห เอาแล้วไง เอาล่ะคิดแป๊บคิดแป๊บ โอเคงั้นไม่เอาเอาปลาเล็กแล้วกัน โอเค แป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ไอ้นี่ก็ ทำเป็นแนวนอน โอเค เอาล่ะย้ายมา โอเค ซิ สมบัติอยู่ด้านนอกเหรอไม่น่าจะอยู่ข้างในอะ โอเค เก็บไม่ได้เฮ้ยโอเคขึ้นได้อยู่ <laughs> นึกว่าขึ้นไม่ได้ เอาละแล้วเจอกันใหม่นะ โอ้ นี่ไงสมบัติ เอาละระเบิด เยี่ยม ไหนดูซิ กระสุนลูกซอง <sighs> ไม่พออีกละ เฮ้ย อ่ะเขียวผสมเขียวก็ได้ มีเงิน พ่อค้าผมอยากได้กระเป๋าใหม่ มีขายไหมครับ ไม่มีของ มาแก้ปริศนากันหน่อยดิ อือฮึ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ถูกต้อง โอเค ไม่ยากฮะ เงิน สวย ไหนดูสิกุญแจ เยี่ยม กระสุน เยี่ยม เปิดประตู
เพิ่นลือกันว่ามีบักต่างถิ่นอยู่ในเฮือนของเฮา เดี๋ยวหัวหน้าเฮาสิจัดการพวกเศษเดนซุมนั่นเอง
พูดอะไรกันอ่ะ
เห็นเพิ่นว่าเสื้อลาสพากัด มันแข็งแกร่งกับหมูเฮาอีกเด้
เอาเฮ้ยผู้ใหญ่บ้าน โอ้ย ไม่นะ
เหมือนว่าตอนนี้มึงจะมีเลือดเนื้อเดียวกับพวกกูแล้วสิ แต่ยังไงซะ ตอนนี้มึงก็ยังเป็นคนนอก จำใส่กระบาลมึงไว้ให้ดี ถ้าต่อจากนี้มึงคิดจะเล่นไม่ซื่อกับพวกกู มึงต้องได้รับผลกรรมที่ตามมา
เอาวะ
เลือด เดียวกัน
เลือดเดียวกัน โอเคเอาละถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe และแชร์สำหรับเกม Resident Evil 4 ในส่วนของ part 2แล้วเจอกันใหม่ part หน้า part หน้าเราจะไป น่าจะต้องไปโบสถ์แหละเพราะว่าเบาะแสอยู่ที่โบสถ์ โอเค save เลย